เด็กๆ กลับมาพบกับครูในหน่วยการเรียนรู้วันสำคัญทางศาสนากันนะคะ วันนี้จะพามาเรียนรู้เรื่องวันสำคัญทางศาสนาพุทธ เด็กๆ ควรจะรู้จักสามวันนี้นะคะ ไปดูกันเลย วันแรกที่เด็กๆ ควรจะรู้จัก ชื่อว่าวันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันนี้มีความสำคัญอย่างไร ก็คือมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนหลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติสามประการ ก็คือ หนึ่ง ทำความดี สอง ละเว้นความชั่ว และ สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะเด็กๆ และวันถัดมาที่เราควรจะรู้จัก ชื่อว่าวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เป็นเหมือนตามภาพที่ครูเอยเอามาให้ดูเลยนะคะเด็กๆ และวันสุดท้ายที่เด็กๆควรจะรู้จัก ชื่อว่าวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันนี้มีความสำคัญตรงที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการค่ะ เด็กๆ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
วันสำคัญทางศาสนาคริสต์ค่ะ เรามาดูวันแรกกันเลยค่ะเด็กๆ วันแรกคือวันสมโภชพระคริสต์ หรือวันที่เรารู้จักกันดีเลยค่ะ นั่นก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เป็นวันที่เด็กๆชอบกันเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปี วันสมโภชพระคริสต์หรือวันคริสต์มาสก็จะเป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ พระเยซูก็คือศาสดาของศาสนาคริสต์ค่ะ จึงเป็นวันที่คนทั่วโลกร่วมกันแสดงความยินดี ก็จะมีกิจกรรมในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการแจกของขวัญ ครอบครัวพบปะสังสรรค์เจอหน้ากันค่ะ วันสำคัญต่อมาค่ะ คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์คือวันที่ระลึกถึงวันที่พระเยซูถูกตรึงลงบนไม้กางเขนด้วยความทุกข์ทรมานค่ะ โดยแขนทั้งสองข้างของพระองค์ก็จะถูกตอกตะปูตรึงกับไม้กางเขนค่ะ แล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูในรูปของคุณครูนะคะ ว่าลักษณะของไม้กางเขนเป็นยังไง ซึ่งการที่พระองค์เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เพื่อต้องการไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ค่ะ และไม้กางเขนก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ ความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อมวลมนุษย์ เพื่อที่จะให้มวลมนุษย์ทุกคนหลุดพ้นจากบาปทั้งปวงนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคือวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ของศาสนาคริสต์ก็คือวันสำคัญ ทุกอาทิตย์เป็นวันสำคัญทางศาสนา ที่ชาวคริสต์ทุกคนพึงปฏิบัติศาสนกิจที่โบสถ์ค่ะ โดยร่วมพิธีมิสซา และนมัสการพระเจ้าในทุกวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ
คือวันสำคัญทางศาสนาอิสลามนั่นเอง ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะเรียกว่าชาวมุสลิมนะคะเด็กๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันสำคัญทางศาสนาอิสลามนั้นคือวันอะไร วันสำคัญทางศาสนาอิสลาม เรียกว่าวันอีดนะคะเด็กๆ โดยวันอีดจะแบ่งออกเป็นสองอีด อีดแรกเขาจะฉลองหลังจากการถือศีลอดของชาวมุสลิม ส่วนอีดที่สองจะฉลองพิธีฮัจญ์และร่วมกันทำพิธีละหมาด จากนั้นสังสรรค์ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะคะเด็กๆ ในการสังสรรค์ก็จะใส่ชุดสวยงาม ร่วมกันรับประทานอาหาร อีกทั้งถือเป็นวันรวมญาตินะคะ มีการแจกเงินและของขวัญให้แก่เด็กๆ ญาติพี่น้อง รวมถึงคนทั่วไปที่ยากไร้ด้วยค่ะ